สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดต ที่ที่ผมทำจะเรียกว่าโคกหนองนาเชิงท่องเที่ยวก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าพื้นที่มันเป็น slope ผมก็เลยไม่ได้ขุด หนองไม่ได้ทำนา แต่ว่า พื้นที่มันมัน slope ผมก็เลยปลูกดอกไม้ปลูกดาวเรืองปลูกอะไรที่เป็นพืชพันธุ์เกษตร แล้วก็พยายามจะเอาอะไรใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามา มีส่วนช่วย เพราะว่า อาชีพหลักๆของผมเองผมจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ตรงนี้น่าจะเคยถ้าเพื่อนๆบางคนเคยดูคลิปก่อนๆก็จะรู้แล้วว่าไอ้ที่ผมทำนี่ก็คือมันเป็น อาคารเกษตรเนาะไม่ได้ ตั้งใจจะทำเป็นบ้านอะไร แต่ว่ายังไม่มีตังค์ทำผนังก็เลยค่อยๆทำก่อนทำไอ้ตัวห้องเก็บของ ตรงนี้ก่อนแล้วก็มีห้องน้ำก็เรียกว่ามาทำเกษตรแล้วก็จะได้มีห้องน้ำเข้า อันนี้ผมก็ ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะไม่ค่อยได้ไปไหนผมก็เลย ลองทำอะไรเล่นๆดู คือตรงขอบอาคารเนี่ยครับผมกะว่าจะปลูกหญ้าผมเลยลง เทเป็นแนวไว้ เวลาฝนมันตกแซะครับ คือไอตัวอาคารผมมันทาเป็นสีขาวแล้วมันชอบกระเด็นไอไอน้ำกระเด็นใส่ไปในอาคารผมก็เลยพยายามปลูกหญ้าโรยหินอะไรเงี้ยแล้วก็เลยถือโอกาส ลองทำทางเล่นๆดู อันนี้ พยายามทำเองอยู่ ไม่รู้ว่าจะ หาทางประหยัดยังไง จริงๆเทปูนมันก็อาจจะประหยัดกว่านี่ผมไปสั่งหินหินมาลง มัน ก็ น่าจะพอๆกันมั้ง สุดท้ายแล้วผมอาจจะต้องเทหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ยังทำไม่เสร็จครับ แล้วก็ ด้านนี้ ด้านนี้เป็น ดาวเรือง ซึ่ง ผมทำประมาณสี่ สี่ ห้า สี่ถึงห้าไร่ แต่คราวนี้คือดาวเรืองปกติเขาจะปลูกร่องคู่ห่างกัน สมมุติว่าในในหนึ่งร่องอะครับจะปลูกจะปลูกสองต้นคู่เลย แล้วก็ทำสายน้ำหยดคู่ อันนั้นก็จะได้หนึ่งไร่ประมาณ ห้าพัน ต้น แต่ว่าตอนนี้คือผมอะ อยากให้มัน โล่งๆอะครับ ให้มันดูสวยงาม แล้วก็มันน่าจะ ง่ายต่อผมดูแล เพราะว่าไม่ค่อยได้มาดูก็เลยแบบอยากให้มันอากาศมันโฟลดีอะไรดี มันจะได้ไม่ไม่ติดโรคง่ายอะครับ เพราะว่าดาวเรือง เห็นว่ามันเวลามันอับมากๆ มันจะชอบเป็นแบบเชื้อราอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วครับ เริ่มมีดอกแล้ว ก็ ล่าสุดก็เพิ่งถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาไป ก็ลองดูนะครับ ก็สวยงามดี ดาวเรืองที่ผมเลือกทำคือคลิปแรกๆเลยอ่ะ คือผม ได้มีโอกาสได้มาดูแปลงอื่นที่เขาทำ แล้วก็เหมือน รายได้เขา ประมาณไร่หนึ่งเขาได้เกือบ เกือบเกือบแสนนะครับ คราวนี้แต่ว่าผมอะทำเป็นร่องเดี่ยวก็อาจจะ ตีซะว่าหายไปครึ่งหนึ่งแต่ก็ถือว่าก็ยังดี หักค่าแรงแล้วอะไรแล้วก็คงน่าจะเหลืออยู่หลายหมื่นอยู่ ก็ ก็น่าจะพอแบบแบบแบบทำ เอ่อ เรียกว่าอะไรเล่นๆไม่ได้ไม่ได้ จริงจังมากเพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นที่แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรแบบมืออาชีพอะครับ ก็ลองดู ตอนนี้สิ่งที่ผมยังไม่รู้ก็คือขั้นตอนการเก็บก็คืออาจจะต้องถาม ผู้รู้แถวๆนี้ที่เขาทำกันไปแล้วครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะอาศัยจาก คนงานที่เขาเคยทำจากพื้นที่ที่ ที่ที่ปลูกดาวเรืองอยู่แล้วคนทั้งคนปลูก ทั้งคนใส่ปุ๋ยเขาก็จะมีความชำนาญ ผมก็ถามเอาจากเขาแล้วก็แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขาอะครับ ล่าสุดนะครับพอละต้นไม้มันโตเลยครับมันจะต้อง ขึงเชือก คือเพื่อล็อกต้นไม่ให้มันล้มเพราะว่าดาวเรืองเนี่ยรากมันจะไม่ค่อยลึกแล้วรากมันจะชอบขึ้นอยู่ตรง ข้างโคนต้นนะครับ คราวนี้ในทุกๆครั้งเนี่ย จะต้องมาเอาดินกลบ โคนต้น เพื่อให้รากเนี่ยมันได้กินอาหาร มันก็จะโตเร็ว มันมันก็ ประหลาดนิดนึงแต่ว่ามัน ก็แปลกดี ทีนี้พอเวลารากไม่ลึกเนี่ยคือเวลามันโดนลมอ่ะมันจะหักง่ายมากแล้วมันก็จะโค่น มันก็จะเกิดความเสียหาย อ่าตอนนี้บริเวณถึง ตัวอ่าคันสระตอนนี้ผม อ่า น้ำค่อนข้าง จะขึ้นแล้วก็เต็มสระแล้วเพราะว่าช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกเกือบทุกวันเลย ก็ไม่ได้มีน้ำแหล่งอื่นเข้ามานะครับเป็นระบบเป็นน้ำปิด ก็ได้จากน้ำฝนแล้วก็แอบ ทำท่อไว้เล็กๆคืออันเนี้ยมันมาจากด้าน บนอาคารผมเจาะบาดาลเล็กๆประมาณสองนิ้ว ราคาเจาะประมาณ ห้าพัน ผมก็เลยใช้บัตเลตไอ้ไอ้ไอ้มอเตอร์บัตเลต หนึ่งนิ้วอะปั๊มขึ้นมาใช้คราวนี้มันเหลือหลังจากเต็มถังผมก็ ก็เลยใช้ ปล่อยมันลงสระก็ถือว่าได้สองต่อครับ ตอนนี้มาถึงตัวอาคารโซลาร์เซลล์นี่สะพานที่ผมทำมันเป็นสะพานไม้เนาะเอาไว้ เดินเล่น อ่ามาดูทุ่ง ดาวเรืองด้านนี้ดูครับ ก็พอเรามันไม่มีหญ้ามันก็ดูโล่งสวยงามดีนะครับ อ่ะ มาดูด้านของ โซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับ ด้านนี้คือไอตัวแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงเนี่ย ผมมีไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ซึ่งอยู่ด้านด้านใต้อาคารเนี่ย ผมทำแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อ control ไอตัว เอ่อ timer timer จะอยู่ในกล่องนี้ครับ คือมันต้องการไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัว timer ตัวนี้ คือ คือมันเป็นรุ่นที่จ่ายไฟข้างบน แล้วก็เป็นแค่ตัวสะพานไฟครับ คราวนี้ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ของผม สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ สองร้อย โวลต์ มันก็จะทำงานได้ โดยที่มันไม่ไม่ระเบิดนะครับ ก็ ก็ลองมั่วดู แล้วก็ ส่วนด้านนี้ เดี๋ยวผมลงก่อน อันนี้เป็นตัว timer timer คุมโซน ก็ง่ายๆ ต่อง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ พอจะมีความรู้นิดหน่อยเรื่อง timer ก็ก็คง ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย มีทั้งหมด สี่ ตัว สอง ตัว control ตรงนี้ ไปข้างหลังไร่รถเผือกแล้วก็มาดาวเรือง ด้านหน้า แล้วดาวเรืองเนี่ยผมแยกอีกสอง สองโซนก็คืออีกสองตัว บนล่างแยกกัน ก็เป็นโซนที่ ปล่อย main ไปแล้วก็ไปสลับอีกทีหนึ่ง จริงๆอ่ะ ถ้าให้ง่ายอ่ะไปทำไฟตรงนู้นก็ได้ แต่ว่าผมต้องไปหาไอ้ตัวที่ชาร์จแบบนี้อีกชุดหนึ่งก็เลย ยอมเดินสายไฟลง ร่องน้ำแล้วก็ ไปคุม control ตรงนั้นดีกว่า แล้วก็อันนี้อ่า ไอ้บ่อไม่ใช่บ่อเลี้ยงกบนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งทำเมื่อวาน อันนี้เป็น ความตั้งใจของผม ผมอยากจะทำให้มันเป็นสระน้ำแล้วก็เอาไว้ เลี้ยงไอ้นี่แหนแดง ก็คือมันเห็นเขาว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของไนโตรเจน ก็คือเอาไว้เพาะปลูกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ถ้าเกิด มันไม่รอดก็อาจจะเลี้ยงปูก็ได้ดูอย่างนี้ปูก็กำลังคิดอยู่ มาดูตรงสระน้ำ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ไอตัว เรือโซลาร์เซลล์ผมแทบไม่ได้ใช้เลย ตอนนั้นใจร้อนไปหน่อย ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปปลดอะไร เรามาดูตรงท้ายที่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มันก็จะเขียวๆหน่อยก็จะสดชื่น แต่ว่าข้อเสียก็คือหญ้าก็จะเยอะมากจนตัดไม่ไหว ตอนนี้ผมก็ตัดมาหลายวันแล้ว ตัดหญ้าไม่ได้ไม่ได้จ้างคนนะครับ ก็ลองทำเอง อ่ะ แหมเลย อันนี้เป็นไร่เผือกของผม ไร่เผือกอยู่ที่ประมาณไร่ไร่ครึ่งได้ อันนี้ประมาณสองงาน ก็อันนี้เป็นดินถมใหม่ จริงๆแล้วผมจะแปลงตรงเนี้ยเป็นคันนา อยากจะปลูกข้าว แต่ว่า เอ่อ พอดีสั่งพันธุ์เผือกมา แล้วก็ปลูกด้านหลัง แล้วมันเกิดเหลือเยอะมาก ก็เลยจำเป็นจะต้องขึ้นร่องแล้วก็ปลูกตรงนี้ดีกว่า อ่ะ มาดูต้นเผือกกัน อืม ก็ประมาณสักเดือนได้มั้ง ก็ถือว่าโตเร็วอยู่ ก็เผือกก็ดูแลไม่ยากเท่าดาวเรืองก็จะง่ายๆเนาะ ก็ ก็แค่เปิดน้ำใส่ปุ๋ย หญ้าเนี่ยมันจะชอบขึ้นตรงนี้ เราก็ต้องคอยดึง ดึงมัน อะไรแบบนี้ครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือน หก เดือนนี่ก็น่าจะเก็บหัวได้แล้ว ก็มันมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ ก็ ก็ทำตามง่ายๆ ใส่ปุ๋ย ฉีดยาทุกๆเจ็ดวัน ก็เขาก็มีคู่มือมาให้ เพราะว่าเราซื้อพันธุ์จากเขา ก็น่าจะต้องรอดูผลผลิตกันว่าจะคุ้มค่ายังไง เนี่ยไอ้หญ้าเถาๆเนี่ยคนไม่ชอบเลยผม อ่ะ โอเค อันนี้เป็นกระท่อม เอาไว้ชาร์จไฟ ก็ข้างในก็จะมีไอตัวชุด charger แบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ชุด charger ง่ายๆครับ ชุดนอนนาจากจากอินเทอร์เน็ต ก็อันนี้เหมือนจะแบตจะหมดลง อ๋อ มันเพิ่งเริ่มชาร์จ ก็ชุดนี้ผมใช้อะไร ผมใช้กล่องเราเตอร์ตัวนู้นนู่นนู่นนู่น แล้วก็กล้องตัวหนึ่ง สองอย่าง เราเตอร์เนี่ยจะปล่อยไฟไฟในบริเวณนี้ได้ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรได้ มันก็จะคุมกล้องตรงเสานู้นอันนึงนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ แล้วก็กล้องตรงอาคาร ก็ทำให้เวลาเราอยู่กรุงเทพแล้วก็สามารถดูทั้งพื้นที่แล้วก็ผลผลิตของเราได้นะครับ ก็อัปเดตประมาณนี้สำหรับพื้นที่ที่ผมทำเอาเรียกว่าทำเอาไว้สุข ไม่ได้ทำมากจนมันทุกข์นะครับ ก็เพลินๆดี ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ